กว่าจะเป็น Ray-Ban แว่นกันแดดชื่อก้องโลกก็เกือบจะเจ๊งไม่เป็นท่ามาแล้วนะคะ อะไรที่ทำให้ Ray-Ban ผ่านพ้นวิกฤตนี้มาได้ คลิปนี้เราจะ brief ให้คุณฟังค่ะ เรียกว่าเนื้อหอมขึ้นมาอีกครั้งเลยล่ะค่ะ หลังจาก Ray-Ban ซึ่งเป็นแบรนด์แว่นกันแดดในตำนาน ที่มีอายุยาวนานกว่า 87 ปี ประกาศทุ่มงบกว่า 16,000 ล้านบาท มาตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทย เพื่อจะเป็น hub กระจายสินค้าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยตั้งเป้าจะผลิตให้ได้ถึง 50,000 ชิ้นต่อวัน ชื่อ Ray-Ban นั้นเริ่มต้นขึ้นในปี 1936 จากการที่ร้อยตรีจอห์น เอ แมคเรดี้ นักบินชาวอเมริกัน เขาอยากได้อุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่จะช่วยปกป้องดวงตาของเขาจากแสงแดดและรังสี UV ระหว่างการบินทดสอบบอลลูน แมคเรดี้เลยเข้าไปคุยกับบริษัท Bausch & Lomb ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาอยู่แล้ว ให้ช่วยผลิตแว่นกันแดดขึ้น Ray-Ban จึงผลิตแว่นตารุ่นแรกในชื่อ Aviator ขึ้นมา พร้อมกับจุดเด่นตัวเลนส์สีเขียว ที่มีคุณสมบัติช่วยลดแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้รู้สึกสบายตามากขึ้น และก็จดสิทธิบัตรเป็นของตัวเอง ชื่อเสียงของ Ray-Ban ก็โด่งดังเป็นพลุแตก และเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปมากขึ้น จากความบังเอิญ เมื่อช่างภาพคนหนึ่งถ่ายภาพนายพลดักลาสแม็กอาเธอร์สวมแว่นกันแดดของ Ray-Ban ระหว่างนำกองทัพสหรัฐยกพลขึ้นบกที่ประเทศฟิลิปปินส์ พอภาพนั้นถูกเผยแพร่ออกไป ชื่อของ Ray-Ban จึงกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก พอเห็นกระแสตอบรับดี Ray-Ban จึงออกแว่นกันแดดรุ่น Wayfarer ที่เป็นกรอบพลาสติกขึ้น โดยออกมาในปี 1956 เพื่อจับกลุ่มลูกค้าทั่วไปได้มากขึ้น ซึ่งก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า หลังจากดาราฮอลลีวูดชื่อดังอย่างมาริลิน มอนโร และเจมส์ ดีน นักแสดงดังในยุคนั้น ต่างก็ใส่ Ray-Ban ทั้งนอกจอและในจอ Ray-Ban จึงขยับสถานะจากแว่นกันแดดมาเป็น fashion item ที่คนทั่วไปอยากหาซื้อมาใส่กันมากขึ้น
Somebody forget his Ray-Ban sunglasses. <laughs>
จากที่กำลังรุ่งเรืองชื่อของ Ray-Ban ก็เริ่มเสื่อมลง จนถูกด้อยค่าว่าเป็นแฟชั่นตลาดล่าง หลังจากยุค 80s เพราะว่าตัดสินใจลดราคาและคุณภาพของสินค้าลง เพื่อจะหันมาขายอุปกรณ์เสริมอื่นๆแทน แถมยังวางขายตามร้านสะดวกซื้อหรือปั๊มน้ำมัน จนทำให้ความขลังของแบรนด์ลดลง ผู้คนก็ได้แต่เบือนหน้าหนี แบรนด์น้องใหม่ในขณะนั้นก็ถือโอกาสตีตลาดขึ้นมา ที่สุดแล้ว Ray-Ban ตัดสินใจขายกิจการให้กับเครือลูซอติก้า ซึ่งเป็นแบรนด์แว่นตาชื่อดังสัญชาติอิตาลีในปี 1999 ในราคาประมาณ 24,880 ล้านบาท และกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งจากการปรับลุคครั้งใหญ่ โดยใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนมาขายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทำให้ชื่อเสียงของ Ray-Ban ก็กลับมาโด่งดังอีกครั้งในปี 2000 และยืนหนึ่งในฐานะแบรนด์แว่นกันแดดในใจของผู้บริโภคทั่วโลกได้อีกครั้ง การกลับมาครั้งนี้นะคะ Ray-Ban สามารถทำยอดขายเฉลี่ยได้ถึงปีละ 2,000 ล้านเหรียญหรือประมาณ 64,000 ล้านบาท และเป็นแบรนด์ในเครือลูชอติก้าที่ทำยอดขายสูงสุดด้วย ด้วยดีไซน์อันโดดเด่น เน้นความเป็นยูนิเซ็กใส่ได้ทุกเพศทุกวัยทุกโอกาส ไม่ว่าจะกันแดดหรือใส่เป็นแฟชั่น Ray-Ban จึงกลายเป็นแว่นกันแดดยอดนิยม ที่ถูกซื้อหาเพื่อใช้เป็น fashion item แถมยังเป็นของสะสม เพิ่มมูลค่าได้ไม่แพ้แบรนด์ชั้นนำอื่นๆ ในตลาดอีกด้วย ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแบไต๋บรีฟเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ